ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับคนพฤหัสในช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับแล้วก็บางทีอาจจะเป็นคนรู้จักนะครับที่ผูกพันกันมาก่อนนะครับบางคนอาจจะเป็นเพื่อนเก่านะครับพี่ทำงานเก่าหรือแฟนเก่าอะไรก็ได้นะครับมีอะไรเก่าๆช่วงนี้คุณจะย้อนยุคเป็นพิเศษสักหน่อยนะชีวิตมันจะมีภาพมีความรู้สึกมี เรื่องราวนะครับที่ต้อง ไปพบไปเจออะไรที่มันเก่าๆบางคนฝันยังถึง ภาพเก่าๆหรือคนโบราณเลยก็มีนะฮะหรือว่าจะฝันเห็น สมัยอดีตอะไรเงี้ยนะฮะรู้ไม่รู้นะบางทีอาจจะฝันถึงคนที่เขา จากไปแล้วก็ได้นะครับดังนั้นช่วงนี้ใจต้องนิ่งๆหน่อยนะฮะบางทีมันจะเจออะไรที่มันพิสูจน์ไม่ได้หรือว่าหาคำตอบไม่ได้นั่นเองนะครับช่วงนี้เหมือนเซนส์แรงความรู้สึกใดๆก็ตามที่เราเห็นและรู้สึกนะครับว่ามันจะเกิดสิ่งใดขึ้นจากนี้ไปในเรื่องต่างๆวันนี้ออกไปข้างนอกรู้สึกได้ว่าไม่ค่อยโอเคเลยนะทำงานรู้สึกว่าอาจจะต้องทะเลาะกับคนหรือว่าอาจจะมีปัญหาอะไรกับใครโอ้แม่นมากเลยคุณจะแม่นยิ่งกว่า ใครใดๆทั้งสิ้นนะครับมันมีเซนส์มีความรู้สึกที่แม่นเพราะฉะนั้นคุณจะได้เตรียมตัวให้พร้อม สมมติรู้สึกว่าวันนี้ไม่อยากเดินทางเส้นนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องหรือว่ามีเรื่องอะไรหรือมีปัญหาอะไรก็ตามมันมีจริงๆถ้าไปหรือว่ามันเกิดเรื่องอะไรสักอย่างนึงจนได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรามัดระวังการเดินทางนะครับระมัดระวังความรู้สึกแล้วก็พยายามจะบอกว่าเชื่อ ในความรู้สึกเราบ้างก็จะแม่นนะครับที่ความรู้สึกมันอาจจะมาจากประสบการณ์ที่สั่งสมมานานแล้วก็ถึงเวลาแล้วมันจะรู้สึกได้ว่าสิ่งนี้หรือวันนี้มันแปลกๆอะไรเงี้ยนะครับจริงๆคนเกิดวันพฤหัสนะฮะเป็นเทพแห่งปัญญามีเซนส์บางอย่างอยู่ตัวอยู่แล้วนะครับแล้วช่วงนี้มันก็เลยจะเข้มข้นหน่อยเสาอากาศคุณมันจะค่อนข้างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการรับคลื่นอะไรบางอย่างนะครับมันหมายถึงอะไรล่ะมันหมายถึงเรื่องเงินนะครับช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่า จะติดขัดเรื่องเงินในอีกไม่ช้านี้มันก็จะแม่นนะถ้ารู้สึกได้ว่า มันจะรอดพ้นจากวิกฤตเรื่องการเงินในช่วงนี้ก็จะแม่นนะฮะก็พยายามนึกให้ได้นะรู้สึกว่าจะต้องถูกหวยอะไรเงี้ยนะฮะ แต่มันต้องรู้สึกจริงๆลึกๆนะไม่ใช่ว่าแบบพูดอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันรู้สึกลอยๆโดยที่ไม่เจือความโลภโกรธหลงเนี่ยมันจะแม่นมากเลยครับแล้วก็ เรื่องของเงินในช่วงนี้อย่างนะครับใครที่ใช้จ่ายนะต้องระวังอย่าให้ใครยืมนะคนพฤหัสนี่ ยืมแล้วไม่คืนนะโดนยืมแล้วไม่คืนนะฮะฉะนั้นยังจะเป็นแบบนี้อยู่ต่อไปนะครับเป็นดวงพ่อพระแม่พระนะฮะก็ มันก็ต้อง ใช้แล้วก็จ่ายแล้วก็หมดไปกับคนรอบตัวหรือคนใกล้ตัวหรือใครบางคนนะครับมากกว่าตัวเองอีกในบางทีนะฮะเพราะนั้นก็เปลี่ยนนะครับสถานะจากพ่อพระแม่พระแม่พระนะครับเป็นพระเพลิงพระพายบ้างก็ได้นะครับเผาคนบ้างนะคือพยายามใจแข็งใจดำบ้างนะครับช่วงนี้แล้วเงินก็จะรอดพ้นวิกฤตนะครับใครที่ติดขัดเรื่องเงินท้ายที่สุดจะมีวิธีทางแก้ทางออกนะเพราะว่าผมเห็นมุมดาวที่เกี่ยวกับเงินทองเนี่ยมันยังไม่ ถ้าเป็นขีด แบตเตอรี่โทรศัพท์มันยังไม่ถึงศูนย์นะมันยังปิ่มปิ่มขีดที่1ขีดที่2อะไรอยู่เลยนะครับประมาณแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินยังรอดอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของความรักเนี่ยแฟนพอที่จะช่วยเหลือเราได้แต่ต้องระวังอารมณ์ของแฟนนะครับค่อนข้างสวิงบางที เราเป็นคุณผู้หญิงนะครับแฟนเรา โอ้โหทำไมอยู่ดีแบบปากอย่างนี้เนาะ เถียงสู้ไม่ได้เลยเนี่ยเราก็เป็นผู้หญิงทำไมเถียงสู้ก็ไม่ได้เลยคือบางทีคุณจะเจอคำพูดหรือเหตุผลหรืออะไรที่เขาสู้ตายเลยนะครับในการที่จะเถียงอะไรกับเรานะครับฉะนั้นช่วงนี้อารมณ์มันจะเจอแบบนี้ดังนั้นเรารู้ล่วงหน้าเราไม่ต่อล้อต่อเถียงกับใครไม่งั้นมันจะยาวเลยนะฉะนั้นช่วงนี้พยายามเก็บอารมณ์นะครับเก็บเงินนะฮะแล้วก็ เป็นไปได้งานมันรอดพ้นวิกฤตแน่ๆถ้าเผชิญสิ่งใดอยู่นะครับจะขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือจากใครก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับหรือว่าแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองแล้วก็สิ่งที่ระวังคือลูกน้องนะครับ จะทำให้งานมันเสียหายหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องบริวารเพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมความพร้อมให้ดีๆเกี่ยวกับลูกน้องบริวารนะเรื่องต่อมาครับ เรื่องของโสดใครที่โสดอยู่นะครับระยะนี้ก็ยังโสดต่อไปฮะมุมดาวมันยังไม่ชัดเจนที่จะต้องเลือกใครนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังโสดต่อไปอยู่นะครับแต่แนวโน้มสัญญาณดีๆมีไหมก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องวิตกกังวลช่วงนี้สิ่งต้องระมัดระวังคือสุขภาพร่างกายมากกว่าช่วงนี้จะ รู้สึกปวดหัวนะครับปวดท้องนะครับหรือว่ามีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับท้องไส้ท้องเสียนะครับจุกเสียดแน่นท้องนะครับแล้วก็มีปัญหาที่เกี่ยวพันนะจะบอกว่า ใครที่เป็นไซนัสใครที่เป็นภูมิแพ้ใครที่เป็น อะไรที่น้ำมูกปวดหัวไข้หวัดอะไรพวกนี้นะฮะคุณจะมีปัญหาเรื่องจมูกนะครับ ไม่ว่าหายใจจมูกตันไปข้างหนึ่งหรือสองข้างหรืออาจจะน้ำมูกไหลก็ได้นะครับหรือว่าปวดจมูกอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะมีปัญหาเรื่องจมูกนะแปลกๆดิถ้าใครที่เป็นไซนัสมันจะระวังเวลา ปวดหัวมันจะปวดหัวหนักนะครับใครไซนัสเหมือนมีน้ำมูกนะครับอยู่ในท่อข้างในนี่นะเป็นแอ่งๆข้างในนี่นะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องภูมิแพ้ ระวังเรื่อง การใครที่แพ้อะไรก็ตามนะครับอย่าอยู่ใกล้นะอันตรายจริงๆนะครับเรื่องของการเรียนระยะนี้ใครที่เรียนอะไรอยู่นะครับจะสำเร็จผมว่าเน้นว่าคุณจะเรียนรู้แล้วก็รับรู้เรื่องต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้ได้ดีพิเศษแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็แม่นยำด้วยเพราะว่าเซนส์มันมีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าจะแปลความหมายหรือจะเรียนจะสอบจะทำสิ่งใดก็ตามโอกาสที่จะแก้ปัญหาในโจทย์ต่างๆได้ดีโอกาสที่จะมีไหวพริบนะครับในการตอบโจทย์ต่างๆได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มุมดาวการเรียนรู้และการเรียนต่างๆกับเด่นมากเลยครับแล้วก็คนช่วยเหลือมีไหมผมว่าคนช่วยเหลือเขาไม่ได้แบบเป็นคนเดียวแล้วก็ช่วยเราในทุกเรื่องมันเป็นการอำนวยความสะดวกหรือว่ามันเป็นการแก้ปัญหาแต่ละเรื่องก็เรื่องนี้เรื่องคุยกับแฟนเรื่องนี้คุยกับเพื่อนเรื่องนี้คุยกับพ่อแม่เรื่องนี้ไม่คุยกับใครเลยอะไรเงี้ยนะครับคือมันจะมีคนเข้ามาแก้ปัญหาให้เราเฉพาะเรื่องได้ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่อับจนหนทาง1ปรึกษาแฟนหรือ2ปรึกษาคนที่เรามั่นใจว่าเขาถนัดในการแก้ปัญหาโจทย์นี้ เขาจะมาช่วยได้นะครับแล้วก็เรื่องของ คนโสดช่วงนี้ อย่างที่บอกโสดต่อไปแต่ก็ต้องระวังคนที่เขามีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณคุณต้องเช็คดีๆนะอย่าเชื่อแต่ปากนะฮะแน่นอนว่ามนุษย์เราพูดอะไรก็พูดได้นะครับแต่การกระทำแล้วก็สิ่งที่ผิดสังเกตในชีวิตประจำวันบางทีเราอาจจะเห็นอะไรบางอย่างกับเขาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ลองสังเกตดีๆอาจจะมีความแตกหรือว่าคุณอาจจะได้รับรู้เรื่องราวหรือความลับนะครับจากใครบางคนด้วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของ คุณพ่อคุณแม่นะครับช่วงนี้ถ้าใครที่แบบมีปัญหาระหว่างกันนะครับอย่าทะเลาะนะผมว่าท่านอาจจะมีสุขภาพร่างกายนะครับหรือจิตใจหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านเครียดวิตกกังวลนะครับเพราะฉะนั้นอย่าปะทะเด็ดขาดนะเดี๋ยวมันสร้างเวรสร้างกรรมให้แต่กันนะครับแล้วก็เรื่องของ เลขมงคลนะครับเลขมงคลมี9357นะครับเลขไม่ถูกโฉลกคือเลข0สีถูกโฉลกนะครับมือสีส้มสีชมพูสีม่วงสีเขียวแล้วก็สีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีดำนะครับวันที่ดีนะครับคือวันพฤหัสนะครับวันอาทิตย์นะครับแล้วก็วันอังคารครับวันที่ติดขัดคือวันพุธนะฮะรวมไปถึงเรื่องของ การทำบุญระยะนี้หน่อยนะฮะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ดีช่วยเหลือสัตว์ช่วยเหลือสุขภาพร่างกายของสัตว์รวมไปถึงช่วยเหลือนะครับเรียกว่าคนที่ด้อยโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มาขอความช่วยเหลือหรือเราช่วยอะไรใครได้มันเป็นการสร้างกุศลแบบฉับพลันนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครที่มาเอ่ยปากขอความช่วยเหลืออะไรที่มันพอจะช่วยอะไรได้คุณช่วยไปนะครับบางครั้ง เรียกว่ามีเหตุให้เราได้เติมบุญนะเพื่อที่เราจะนำบุญนี้เหมือนกุญแจดอกหนึ่งไปไขเอาตู้เซฟแห่งเงินทองโชคลาภอะไรมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ กุญแจที่จะไขคือการช่วยเหลือคนหรือช่วยเหลือสัตว์ได้นะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับในช่วงนี้คนวันพฤหัสสิ่งที่ระมัดระวังให้เป็นพิเศษระวังคนแทงข้างหลังหักหลังดีๆนะผมว่าจะถ้าใครที่ทำงานออฟฟิศมันจะเด่นหน่อยถ้าใครที่แบบทำสันโดษก็ง่ายหน่อยไม่ต้องมีใครที่มายุ่งอะไรกับเราแต่ว่าถ้าใครที่ต้องทำงานกับคนระวังสัปดาห์นี้เรื่องคนยากกว่าเรื่องงาน ถ้ากังวลเรื่องงานคุณจะแก้ได้แต่ถ้ากังวลเรื่องคนให้รู้ใครบางคนกำลังจะแสบกำลังจะร้ายกำลังจะจับผิดกำลังจะโยนความผิดให้คุณนะสังเกตดีๆแล้วก็รีบแก้ปัญหาด่วนครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขเป็นกำลังใจให้เสมอครับสวัสดีครับ